จอดดราม่าต่ายออกรายการนิกกี้ชาวเน็ตหวั่นกระทบพิธาเถียงกันสนั่นโซเชียล เรียกว่าเอาอินสตาแกรมของต่ายชุติมาเดือดอยู่พอสมควรหลังจากที่เธอโพสต์ภาพร่วมเฟรม นิกกี้ ณฉัตรและโกบอยเพื่อโปรโมทรายการที่ไปนั่งพูดคุย ซึ่งเป็นรายการของหนุ่มนิกกี้นั่นเอง โดยต่ายได้ระบุแคปชั่นว่าแก๊งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก๊งใส่ชุดนอนเที่ยว ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์บอกรอติดตามชมคลิปนี้ แต่อย่างไรก็ตามกับมีดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตบางส่วนเข้าคอมเมนต์คล้ายกับว่าไม่ต้องการให้ต่าย ไปออกรายการต่างๆบ้างก็บอกเลือกรายการดีๆและไม่พอใจที่ไปออกรายการของนิกกี้ บ้างก็ไม่พอใจที่พูดพาดพิงถึงอดีตกับทิมพิธาขออีกทั้งยังห่วงว่าจะมีกระแสถล่มอาทิ ออกรายการบ่อยนะคะช่วงนี้ขออย่าให้กระทบท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีนะคะ สื่อบางคนก็ไว้ใจไม่ได้ค่ะออกมาเชียร์ไม่มีใครว่าครับแต่เลิกออกเดินสายออกรายการแล้วสำแต่เรื่องอดีตกับสามีเก่าครับ มันไม่เกี่ยวกับปัจจุบันพูดแค่เรื่องพ่อแม่ลูกและผลงานตัวเองสิเข้าใจยากตรงไหน ถ้าคนมีสมองรู้จักแยกแยะไม่สำอะไรที่เกี่ยวกับอีกคนและไม่พูดอะไรที่เป็นอดีตไปแล้วเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน นอกจากความเป็นพ่อแม่เท่านั้นคิดว่าเราคิดคนเดียวซะอีก อดีตคุณที่เขาชอบลง IG Story เกี่ยวกับพรรคส้มและชอบให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอดีตการแต่งงาน น้องควรจะอยู่แบบเงียบๆเป็นต้น